วินัยทหารต้านโควิด สิบเก้า รู้ล้างเลี่ยงลด
รู้หาความรู้เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า
ล้างมือให้เกลี้ยง
ล้างจานให้เกลี้ยง
เลี่ยงการสัมผัสหน้าขยี้ตาและแคะจมูก
เลี่ยงกิจกรรมในที่แออัด
เลี่ยงสัมผัสพื้นผิวสาธารณะ
ลดความเสี่ยงด้วยการสวมหน้ากากอนามัย
ลดโอกาสแพร่เชื้อด้วยการไอจามใส่ข้อพับ ฮัดชิว
มันทำความสะอาดสถานที่และสุขอนามัยส่วนตัว
เมื่อมีไข้ไอเจ็บคอให้สวมหน้ากากอนามัยแจ้งผู้บัญชาและพบแพทย์
ช่วยกันนะครับ Just do it one team one fight.